ปาตามะอะไรดี
ไม่
หล่อนกับหล่อนเดี๋ยวนี้
เอาไม่ไหนได้บ้าน
มดเก่งใช่เลย
หอยเฉยหอยอะไรนะ
เรียกนะพวกที่ใต้รู้ไหมที่ก่อน
แดงครับดีเลยครับ
จัดซ่องลากับร่อง สายคว้ากินรอบลำ โอ้ย โอ้ย
นี่แต่มัน ของเรานี่เหมือนเลย เหมือนอย่างนี้เปล่าเหมือน
มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวเดียว ว้าว ใส่สวยๆ คนตอกด้วยคนตอกด้วยยกกันเลยครับยกกันเลย คนตอกเฮ้ยจัดเจนจัดเจน อ๋อปลาอีกเราบางสิ้น กว้างตรง
ไม่เห็น
เละไม่เห็น
ปลาหมออยู่นะ
โอ้โห ตัวเดียว โอ้
โอ้
ตัวเดียวเองได้
ใช่เจ๊งไม่ได้เชื้อเลยทีนี้
เยอะเลยนะ
นี่เสียตัวนี้เลย ไปคิดทีแล้วไม่ได้ข้ามคนนะ ยังไม่ได้ยก เอาเลยมาด้วย เก่งรู้แบบนั้น
ตัวเดียวเร่งได้เลย
อะไรกี่ด้วย
นี่ขนาดเพิ่งขึ้นมาเนาะ อย่างดิกๆอยู่เลย
ยกอะไรยก
คุณวิสุทธ์เป็นไงบ้างครับพอบหรือยังครับ
เช็ดหน่อย เช็ด กินข้าวแล้วครับ
จอนได้ไหมจอน ขึ้นมาเลย โอ้ โอ้
จนได้เนาะ อันฮัมดุลิลละ
โอ้ โอ้ เน้นเน้น